รถหลุดจองนะคะ ใครได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าโคตรคุ้มกับ Honda Civic FC 1.8e ปี 2020.21 นะคะ คันนี้รถมือเดียวสภาพสวยๆ ไมล์แค่ 81,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ออปชั่นให้มาค่อนข้างครบ แถมได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ ใครหารถไปใช้งานห้ามพลาดคันนี้เลยภายในสวยๆ ไม่มีช้ำไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอนะคะ มาพร้อมกับชุดพรมกระดุมรอบคัน กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปรีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นัดมีรถสวยๆ ทรงสปอร์ต มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคัน ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ รถมือเดียวบอดี้เดิมๆ สวยๆ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน กับตัว Civic FC 1.8e ปี 2020.21 นะคะ เลขไมล์แค่ 81,000 โลเท่านั้นเอง ราคาค่าตัวถูกๆเลยนะ เพียง 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,900 เท่านั้นนะคะ ใครสนใจหารถใช้งานอยู่ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ เดิมๆทั้งคัน ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้ามีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการ รับรองว่าซื้อรถที่เพชรยนต์ได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้เพิ่งหลุดจองมาด้วยลูกค้าขาเป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำให้ได้ชมกันนะ เพราะว่าได้มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ในราคาค่าตัวเพียง 519,000 บาทนะคะ ลูกค้ายังไงก็คุ้ม ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะป้ายทะเบียนนี้เลย 1ขอไข่พอพาน 8538 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวสันเหลี่ยมคมของตัวรถนี้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลายกิ้มนะคะ ได้เป็นรถบ้านมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย ผ่อนแค่ 8,900 เท่านั้นนะ ได้รถสวยๆ ทรงสปอร์ตไปใช้งานกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนล้อแม็กมาให้ด้วยลูกค้าขาได้เป็นตัวแม็ก RS ไปใช้งานกันเลยนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางยางขอบ 16 นิ้วขออภัยยางขอบ 17 นิ้วนะคะ ลูกค้าช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ลูกค้ามาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจน สภาพสวยพร้อมใช้ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ไมล์แค่ 81,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้กระจกเดิมทุกบาน กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะมือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ รุ่นนี้สามารถล็อกรถหรือว่าสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ ลูกค้าออปชั่นแน่น ๆ กุญแจสำรองมีมาให้ครบภายในสวยมากนะคะ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจมาพร้อมกับชุดพรมกระดุมรอบคันนะคะ เท่ๆเลยลูกค้าขาไม่มีรอยช้ำรอยสึกหรอของการใช้งาน ได้ปุ่ม Engine Start นะคะพวงมาลัย multifunction นะเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ เลขไมล์แค่ 81,000 โลนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอน ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลย ได้ตัวจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้จอติดตั้งให้จากโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้แอร์ออโต้นะคะ ลูกค้ากล้องถอยก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ คันนี้เป็นตัว E ตัวเริ่มต้น แต่ว่าออปชันเขาให้มาแบบแน่น ๆ เลยนะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในสวยไม่มีช้ำเลยนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าสีเบจนะคะ ลูกค้าเบาะผ้าก็ระบายอากาศได้ดี เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยบอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนเลยนะ ใครสนใจหารถไปใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,900 เท่านั้นนะ คุ้มค่าคุ้มราคาการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างนั่งสบายนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนหรือว่าที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับชุดพรมกระดุมรอบคันเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคัน สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ มีเห็นชัดเจนไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะ ตีลังกาพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ ออนไลน์ทั่วประเทศนะ คันนี้ได้มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้าขาใครสนใจ หารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้ห้ามพลาดนะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษานะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้คันนี้ไปโคตรคุ้มนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดมาให้อีก 2 จุดโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม สเกิร์ตนะคะ ติดให้รอบคันสปอยเลอร์ติดให้เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายเป็นแบบ LED โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟทับทิมติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้ใครสนใจห้ามพลาดนะ 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,900 เท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากๆนะคะ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะ มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ โลโก้มีเห็นชัดเจนโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคันเลย แล้วก็ตัวคานด้านในตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อมาร์กแต้มสีจากโรงงาน มีเห็นชัดเจนเลยนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างของรถคันนี้นะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบ บอดี้เดิมๆไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ซีลเดิมโรงงานสีขาวไข่ไก่นะคะ ลูกค้าบอดี้เดิมๆเลยนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน สนใจนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหานัดด่วนๆได้เลย ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มนะเพิ่งหลุดจองมาหมาดๆเลยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ออปชั่นแน่นๆ ไมล์แค่ 81,000 โลนะ เป็นรถปี 2020.21 รถบ้านมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจนเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ ออนไลน์ทั่วประเทศนะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งเดิมๆนะมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ บอดี้เดิมทั้งคัน ติดฟิล์มให้รอบคันกระจกเดิมทุกบานนะคะ ลูกค้าโลโก้ Honda มีติดให้เห็นชัดเจนกุญแจสำรองครบบอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้ ใครสนใจห้ามพลาดรีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะคะ ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ขนาด 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่น ไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม part อะไหล่มีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ มาร์กแต้มสีเดิมๆ จากโรงงานเลย บอดี้เดิมๆ เครื่องยนต์เดิมๆ นะคะ ลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆ แน่นอน อึกถึกทนนะคะ ลูกค้า ซีลเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้ารอยเชื่อมรอยต่อเดิมๆเลยนะ หัวน็อตแก้ม ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อไฟหน้าก็เดิมโรงงานโลโก้มีเห็นชัดเจน สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยเดิมทั้งคันนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้าสติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ บอดี้เดิมทั้งคันใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ กับตัว Honda Civic FC 1.8E ปี 2020.21 ไมล์ 81,000 โลนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ออปชั่นถือว่าแน่น ๆ จากโรงงานเลยนะคะ ราคาค่าตัวเพียง 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,900 เท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมา แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยาก ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ